ปีกี่ปีแล้วที่ออกรถไปจากร้านซัน
สองปีแล้วครับ
สองปีนิสสันโนตรถเป็นไรไหม
ครับ ไม่เป็นครับ
รถไม่เป็นไรเลยใช้ปกติไหม
ไม่เป็นไรเลย ปกติครับ
ใช้ดีไหม
ก็ใช้ดีนะครับ
ต้องใช้ดีอยู่แล้วเพราะรถไม่เคยเป็นอะไรแล้วก็เลยกลับมาซื้อซ้ำซะเลยสักคันหนึ่ง
ใช่ครับ
ค่ะก็ไว้ใจเชื่อใจใช่ไหมสวัสดีค่ะสเลดี้โบค่ะบอกเลยว่าลูกค้าค่ะซื้อมากลับมาซื้อรถที่ร้านซันซ้ำนะคะทำไมถึงเลือกที่จะกลับเข้ามาซื้อรถที่ร้านซันซ้ำและที่สำคัญค่ะบอกเลยว่าโปรโมชั่นได้เยอะกว่าเดิมหรือว่าเท่าเดิมหรือยังไงและการบริการเหมือนเดิมหรือเปล่านะคะเดี๋ยวลูกค้าอ่านแนะนำตัวกันก่อนดีกว่าค่ะสวัสดีค่ะแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ ผมสุชาติครับ
อ่าน้องสุชาติปีกี่ปีแล้วที่ออกรถไปจากร้านซัน
สองปีแล้วครับ
สองปีนิสสันโนตรถเป็นไรไหม
ครับ ไม่เป็นครับ
รถไม่เป็นไรเลยใช้ปกติไหม
ไม่เป็นไรเลย ปกติครับ
ใช้ดีไหม
ก็ใช้ดีนะครับ
ต้องใช้ดีอยู่แล้วเพราะรถไม่เคยเป็นอะไรแล้วก็เลยกลับมาซื้อซ้ำซะเลยสักคันหนึ่ง
ใช่ครับ
ค่ะก็ไว้ใจเชื่อใจใช่ไหมการบริการเป็นยังไง
ครับ ก็การบริการก็ดีครับ
เหมือนเดิมสวยเหมือนเดิมปะ
ครับ สวยเหมือนเดิม
สวยเหมือนเดิมสุดยอดแล้วก็ของแถมเป็นไงบ้าง
ของแถมก็จัดเต็มครับ <laughs>
จัดเต็มอ่ายิ่งใหญ่กว่าเดิมไหม
ใช่ครับ
ยิ่งใหญ่กว่าเดิมอ่าถ้ามีลูกค้าท่านใดที่เขากำลังดูรีวิวอยู่เนี่ยเขาอยากจะซื้อรถที่ร้านซันแต่ยังไม่มั่นใจรถยนต์มือสองที่ร้านซันเนี่ยจะแนะนำเขายังไง
ก็บริการดี รถก็ไม่ค่อยมีปัญหา ถ้าจะเข้าศูนย์ที่ไหนก็เข้าได้นะครับ
ค่ะถ้ารถไม่ดีจริงจะไม่กลับมาซื้อซ้ำอยู่แล้วใช่ไหมอ่าวันนี้โบและน้องสุชาติของรายพิรีแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ใช่ครับ สวัสดีครับ